สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 24 พฤหัสบดีนะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานที่ร้านเอิร์ฟค่ะ เมื่อวานนี้ทานเลี้ยงกลับมาก็กลับมาไม่ดึกมากนะคะ ก็นอนพักผ่อนแล้ววันนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานตามปกติค่ะ จะทำงานไปจนกว่าจะกลับอะค่ะ พฤหัสศุกร์เสาร์อีก 3 วันนะคะ วันอาทิตย์ไม่ทำเพราะว่าวันอาทิตย์เดินทางกลับแล้ว คลิปนี้จึงมาบอกตามวันธรรมดานะคะว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ วันที่ 24 จูนมิถุนายน 2022 หรือ 2565 นะคะก็คงไม่มีอะไรมากค่ะจะบอกว่าไปทำงานตามปกติจนกระทั่งกลับบินกลับเมืองไทยนะคะ จะออกจากวันอาทิตย์ตอนเช้า จะออกจากบ้านประมาณสัก 8:30 นะคะ เดินทางไปสนามบิน LAX จะต้องถึงประมาณ 9:30 นะคะ แล้วก็จะต้องออกเดินทาง เครื่องจะขึ้นประมาณ 12.45 นะคะ คือประมาณเที่ยงกว่า หลานสาวและน้องสาวไปส่งนะคะ ก็จะมีอากิกับน้องแอนไปส่งเหมือนเคยนะคะไม่เหมือนเคยนะคะปกติน้องแอนไปส่งคนเดียว แต่ว่าคราวนี้อากิไปส่งด้วยนะคะ เพราะเขาโตแล้วเขาก็ปิดเทอมด้วยนะคะ แล้วก็คืนวันเสาร์เขาจะมานอนที่นี่แล้วเช้าวันอาทิตย์ก็ไปพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้ก็ดีใจค่ะที่หลานจะไปส่ง <laughs> แล้วก็อีกอย่างจ้า อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าพอถึงเมืองไทยแล้วว่าก็คงจะทำคลิปต่อในเดือนกรกฎานะคะก็ขอบคุณมากที่ดูนะคะ อเมริกาก็มีความสุขค่ะที่วันนี้กลับไป อยากจะขอบคุณคุณแอนและคุณบ๊อบเน็ตด้วยนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ในยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยในยามที่ว่าอาหารการกินหรือว่าที่พักอาศัยหรือห้องเนี่ยก็จัดให้อย่างดีก็ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณลูกสาวที่ให้ได้ไปเลี้ยงอากินะคะ ขอบคุณอากิที่จะไปส่งด้วยในวันอาทิตย์ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย